สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับทางช่องพระบ้านมงคลชีวิต EP ที่ 39 กันค่ะ คุณท่านกำลังรับชมช่องพระบ้านมงคลชีวิต EP ที่ 39 กันนะคะ วันนี้นะคะหนูมีพระบ้านพระเก่าเก็บนะคะ มาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมกันทั้งหมด 25 รายการค่ะ หากวันนี้คุณท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ อย่างเช่นรายการที่1วันนี้นะคะ เป็นชุดกรรมการพระครูวิริยกิติหรือหลวงปู่โตะนะคะท่าน เป็นเหรียญปี 2512 ค่ะ ได้รับถึง 3 เหรียญเลยนะคะ หรือถัดมานะคะจะเป็นหมายเลขที่ 3 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังค่ะ พร้อมเลี่ยมให้กับคุณท่านเลยนะคะ ถัดมาค่ะ หรือจะเป็นพระงานสายประกวดได้รับรางวัลนะคะ หมายเลข 11 12 ค่ะ สนใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้ง่ายๆ และก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0891927153 0891927153 จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ หากวันนี้นะคะท่านใดปิดทันจองทันได้รายการไหนในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีมากๆเลยนะคะ ไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่พลาดนะคะท่าน จองให้ไวปิดกันให้ทันนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ มาเริ่มรับชมกันที่หมายเลข1เลยนะคะ วันนี้ค่ะท่านขอเปิดด้วยนะคะ เป็นเหรียญพระครูวิริยกิติหรือหลวงปู่โตะนะคะ เหรียญทำบุญอายุครบรอบ 83 ปีนะคะ วัดประดู่ชิมพีค่ะ เป็นเหรียญปี 2512 นะคะ ท่านดูนะคะ หน้ากล่องอักขระไว้ชัดเจนนะคะ ตัวหนังสือท่านชัดนะคะ ท่านจะได้รับทั้งหมด 3 เหรียญเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกล่องกำมะหยี่แบบนี้ค่ะท่าน เก็บได้เก็บกันนะคะ หาเหรียญสวยๆ องค์สวยๆ แบบนี้กันได้ยากนะคะ มาพร้อมกล่องเดิมค่ะ ท่านมั่นใจได้เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ เจ้าของเดิมเขานำไปเลี่ยมเก็บผิวองค์พระให้เลยนะท่าน เป็นเลี่ยมกรอบทองแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหลวงปู่โตะนะคะ ได้รับทั้ง 3 เหรียญ 3 เนื้อค่ะ เนื้อทองแดงรมดำนะคะ เนี่ยค่ะเนื้อเปียกทองนะคะท่าน เนื้อกระไหลเงินนะคะ ปิดให้ทันจองการให้ทันค่ะ ชุดนี้ท่านใดศรัทธานะคะ 3 เหรียญแบบนี้ค่ะ ชุดแบบนี้เลยนะคะ ขอปล่อยแบ่งปันที่ 1,200 บาทเท่านั้นค่ะ 1,200 บาทเท่านั้นนะคะ มีเพียงแค่ 1 ชุดเท่านั้นค่ะ ท่านใดปิดทันในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่านดูนะคะ เหรียญท่านสวยนะคะ ลายเส้นคมค่ะ ท่านดูดวงตานะคะ เป็นเห็นเป็นหยดน้ำท่านชัดจมูกโด่งนะคะ ลายเส้นขอบปากค่ะ สวยทุกมุมเลยนะท่านเหรียญงามนะคะนี่ค่ะ ตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะที่สำคัญของท่าน เลี่ยมเก็บผิวองค์พระมาให้กับคุณท่านเรียบร้อยแล้วนะคะ เลี่ยมกรอบทองเลยนะคะรายการนี้ค่ะเป็นรุ่นเสาห้าค่ะปี12นะคะเชื่อว่าหลายท่านยังไม่มีรุ่นนี้เก็บนะคะท่านใดเป็นสายหลวงปู่โตะไม่ควรพลาดค่ะ วันนี้ได้แบ่งปันมาเพียงแค่1ชุดเท่านั้นนะคะ ท่านใดตัดสินใจไว้ย่อมได้ไปค่ะท่าน เป็นเหรียญกลมนะคะหน้าเหรียญท่านเต็มค่ะเลี่ยมกรอบให้กับท่านเลยนะคะหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ เหรียญเสาห้าปี12ค่ะ สวยทั้ง3เหรียญเลยนะท่านเก็บได้เก็บนะคะพระครูวิริยกิติหรือหลวงปู่โตค่ะองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงนะท่านเหรียญท่านงามนะคะ ตาท่านใดไวตาท่านใดถึงได้ของดีกลับบ้านแน่นอนท่าน ย้ำอีกทีนะคะหมายเลข1ค่ะได้รับถึง3เหรียญชุดกรรมการแบบนี้เลยนะคะให้ทานกันนะคะวันนี้ไม่พลาดนะคะ ปล่อยรอบสุดท้ายแล้วนะคะไม่งั้นหนูจะเก็บไว้เองนะคะท่านใดศรัทธาเหรียญหลวงปู่โตะวันนี้ปล่อยแบ่งปันที่ 1,200 บาทเท่านั้นค่ะ จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่2ค่ะท่าน หมายเลข2วันนี้นะคะท่านใดสายเครื่องรางนะคะไม่ควรพลาดนะคะ รายการนี้เป็นตะกรุด5ดอกนะคะของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าค่ะ เป็นของหลวงปู่สุขนะคะท่านดูนะคะแต่ละดอกนะคะจะต่อโค้ดนะคะของหลวงปู่สุขค่ะ นี่ค่ะ ต่อโค้ดนะคะคำว่าอักขระไว้ว่าหลวงปู่สุขทุกดอกเลยนะคะท่าน ทุกดอกเลยนะคะหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าค่ะ มีโค้ดหลวงปู่สุขทุกดอกเลยนะคะ เป็นตะกรุดดอกยาวแบบนี้เลยนะคะท่าน นี่ค่ะ ยาวๆแบบนี้เลยนะคะตะกรุดของหลวงปู่สุขนะคะ นี่ค่ะต่อโค้ดหลวงปู่สุขทุกดอกเลยนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ เป็นตะกรุดนะคะท่านใดสาเครื่องรางพระเครื่อง วัตถุมงคลนะคะไม่ควรพลาดค่ะ หลวงปู่สุขรายการนี้ท่านใดศรัทธานะคะวันนี้ปล่อยแบ่งปันให้กับท่านเลยนะคะที่350 บาทเท่านั้นค่ะ350 บาทนะคะวันนี้ปล่อยให้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่เข้ามารับชมช่องปัญญานะคะทั้งลูกค้าใหม่และลูกค้าเก่าวันนี้ค่ะจะส่งให้ฟรีนะคะไม่บวกเพิ่มแล้วนะคะ350 บาทเท่านั้นค่ะท่านรับไปเลยนะคะตะกรุดนะคะ5ดอกของหลวงปู่สุขนะคะขออนุญาตเก็บสักครู่ค่ะ 350 บาทเท่านั้นเลยนะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่3ค่ะ หมายเลข3วันนี้นะคะมีเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะ มาให้คุณท่านได้รับชมนะคะขอความกรุณาท่านนะคะ อยู่รับชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะไม่ควรพลาดค่ะท่าน เหรียญท่านงามเหรียญท่านสวยนะคะรายการนี้ท่านใดศรัทธาเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะท่านจะได้รับเหรียญไว้พร้อมเลี่ยมใส่กรอบตลับฝังเพชรแบบนี้ค่ะท่านแค่ท่านไปหากรอบนะคะก็หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะ เหรียญเก่าเดิมตามสภาพเลยนะคะท่านมาพร้อมเลี่ยมกรอบค่ะ หนูไม่แกะกรอบนะคะขอปล่อยแบ่งปันให้กับคุณท่านนะคะได้บูชาขึ้นคอกันได้สวยๆค่ะท่านองค์นี้เป็นเนื้ออัลปาก้านะคะ เก็บได้เก็บกันนะคะมาพร้อมเลี่ยมค่ะท่าน นี่ค่ะพร้อมเลี่ยมให้กับท่านเลยนะคะท่านไม่ต้องไปเสียเวลาเลี่ยมที่ไหนแล้วนะคะ ได้ไปบูชาได้สวยๆค่ะวันนี้มีมา2เหรียญนะคะหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะ ด้านหลังยันอักขระท่านชัดนะคะเป็นยันหลังสี่นะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะตลับพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะคะวันนี้ขอมาปล่อยนะคะให้กับท่านที่ศรัทธาตามหาตามเก็บเหรียญหลวงปู่เอี่ยมสักรายการนะคะวันนี้ขอปล่อยเหรียญละ550 บาทเท่านั้นค่ะ เหรียญละ550 บาทให้ทันกันนะท่านมีเพียงแค่2เหรียญเท่านั้นนะคะท่านใดปิดทันจองทันในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่4ค่ะ หมายเลข4วันนี้นะคะท่านเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางค่ะ เหรียญนี้เป็นเหรียญปี18นะคะ เหรียญปี18นะคะ2518หลวงพ่อเกษมเขมโกค่ะท่าน นี่ค่ะเหรียญยอดนิยมเหรียญดังเลยนะคะหลายท่านตามเก็บกันแล้วนะคะ บางท่านมีแล้วไม่ปล่อยแล้วนะคะท่านในอนาคตราคาไปไกลแน่นอนค่ะ ท่านจะได้รับเหรียญองค์นี้ไม่พอนะคะพร้อมเลี่ยมกรอบลงยาให้เลยนะคะ เก็บเหรียญให้เลยนะคะท่านเป็นค่ายสุรศักดิ์มนตรีจัดสร้างนะคะเหรียญปี18ค่ะ วันนี้ขอมาปล่อยราคาหลักร้อยให้กับคุณท่านเลยนะคะที่ตามเก็บเหรียญหลวง พ่อเกษมกันอยู่นะคะท่านใดมีเส้นมีสายนะคะมีมุมไปต่อได้หนูยินดีมากๆค่ะวันนี้ขอปล่อยให้กับท่านนะคะที่400 บาทเท่านั้นค่ะ400 บาทนะคุณท่านฟังไม่ผิดนะคะวันนี้ขอปล่อยแบ่งปันนะคะให้ท่านได้ไปต่อกันได้นะคะมีเพียงแค่1เหรียญเท่านั้นนะคะก่อนที่หนูจะเปลี่ยนใจนะคะให้ทันนะคะเฉพาะ EP นี้ EP เดียวนะคะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่5ค่ะ หมายเลข5วันนี้นะคะเป็นพระปางไสยาสน์นอนนะคะท่าน นี่ค่ะมาพร้อมเลี่ยมกรอบเงินเก่านะคะ กรอบเก่าๆลงยาเก่าๆนะคะท่าน แค่กรอบนะคะก็งดงามมากๆค่ะด้านหลังนะคะ มีตรามีสัญลักษณ์นะคะ อยู่ในเลี่ยมกรอบหนึ่งห่วงแบบนี้ค่ะ ด้านหน้าก็จะเป็นลงยานะคะ เป็นพระเนื้อผงค่ะท่านเป็นพระปางสายญาตินอนนะคะ ท่านใดศรัทธาพระกุพระบ้านเก่าเก็บรายการนี้ปล่อยให้เลยนะคะ400 บาทเท่านั้นค่ะ400 บาทนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่6ค่ะ หมายเลข6วันนี้ค่ะเป็นพระสมเด็จจิตตรดาแนวทานหรือพระกำลังแผ่นดินนะคะของรัชกาลที่9ค่ะ อยู่ในเลี่ยมเลยนะคะ รายการนี้นะคะได้แบ่งปันมาจากพระบ้านพระเหมานะคะ ด้านหลังท่านดูนะคะ องค์ลงรักปิดทองเต็มแผ่นเลยนะคะ รายการนี้ท่านใดศรัทธานะคะ อยากเก็บศึกษาไว้นะคะ ปล่อยเลยนะคะ วันนี้ตาท่านใดไวตาท่านใดถึงได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะ400 บาทเท่านั้นค่ะ400 บาทนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่7ค่ะ หมายเลข7วันนี้นะคะ เป็นเหรียญนั่งพานของหลวงปู่เอี่ยมค่ะท่าน ขออภัยด้วยนะคะ ของหลวงปู่ทิมค่ะ เนี่ยค่ะปี2518นะคะแม่ค้าตื่นเต้นนะคะองค์นี้นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เป็นเหรียญนั่งพานของหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะ เนื้อทองแดงรมดำค่ะ องค์นี้มาพร้อมเลี่ยมกรอบใสเลยนะท่าน เป็นเลี่ยมรอยองค์กันน้ำนะคะ งดงามค่ะ ท่านใดสายหลวงปู่ทิมนะคะ วัดระหารไร่จังหวัดระยองค่ะ รายการนี้นะคะ พร้อมเลี่ยมค่ะ แบ่งปันให้กับท่านที่ศรัทธาเลยนะคะ400 บาทเท่านั้นค่ะ400 บาทนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่8ค่ะ หมายเลข8รายการนี้นะคะ เป็นหลวงพ่อคงค่ะท่านวัดบางกระพร้อมนะคะ เหรียญหลวงพ่อคงนะคะ เหรียญเก่าตามสภาพเลยนะคะ ท่านหน้าเหรียญอาจจะสึกตามสภาพนะคะ เหรียญงามเหรียญเก่าค่ะ หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะ ท่านใดศรัทธารายการนี้พร้อมเลี่ยมเลยนะคะ ท่านดูนะคะ เลี่ยมหนาๆแบบนี้ให้กับท่านเลยนะคะ เป็นเหรียญราบผลพูนทวีค่ะ สิทธิ์สร้างบูชาพระคุณของหลวงพ่อนะคะ ตัวหนังสือยันอักขระท่านชัดค่ะ รายการนี้ขอปล่อยเลยนะคะ400 บาทเท่านั้นค่ะ400 บาทนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่9ค่ะ หมายเลข9วันนี้นะท่านเป็นพระพุทธชินราชนะคะ อินโดจีนนะคะ องค์นี้เป็นพระเนื้อผงค่ะ ยิ่งลงกล้องยิ่งเห็นเนื้อองค์พระท่านชัดนะคะ พระเนื้อผงนะคะ คราบกรุคราบเก่าเดิมเลยนะท่านอยู่ในเลี่ยมกรอบเงินเก่าเลยนะคะ ท่านใดศรัทธานะคะ ปล่อยแบ่งปันที่400 บาทเท่านั้นค่ะ รายการนี้นะคะ400 บาทเท่านั้นเลยนะคะปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่10ค่ะ หมายเลข10วันนี้ค่ะท่านเป็นพระสมเด็จใบโพนะคะ พระสมเด็จปกโพนะคะ9ใบค่ะท่านของหลวงพ่อกวยนะคะด้านหลังจะเป็นพระแม่ธรณีบีบมวยผมค่ะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ 100% นะคะอยู่ในเลี่ยมกรอบนะคะ พระสมเด็จปกโพนะคะของหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตาราม ของท่าน ใบโพ9ใบนะคะปล่อยแบ่งปันที่400 บาทเท่านั้นค่ะ400 บาทนะคะ ถัดมาค่ะท่านใดกำลังรอรายการนี้อยู่นะคะหมายเลข11 12นะคะไม่พลาดนะคะท่าน คุณท่านจะได้รับเหรียญพร้อมใบประกาศเลยนะคะขออนุญาตขึ้นใบประกาศให้กับท่านได้ชมพิจารณาไปพร้อมๆกันค่ะ หมายเลข11วันนี้นะท่านเป็นเหรียญหลวงปู่ศรีวัดถ้ำเขาบุญนาคจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ประเภทนะคะเป็นเหรียญยอดนิยมของท่าน ในงานนิทรรศการการประกวดการอนุรักษ์ พระบูชาพระเครื่องและวัตถุมงคลนะคะท่าน วันนี้พิเศษมากๆเลยนะคะท่านจะได้รับเหรียญหลวงปู่ศรีรายการนี้ไม่พอนะคะได้รับใบประกาศนียบัตรเกียรตินิยมฉบับนี้นะท่านพร้อมเลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเรียบร้อยแล้วนะคะปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ท่านใดศรัทธาหลวงปู่ศรีนะคะจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ รายการนี้ไม่ควรปล่อยให้หลุดมือท่านนะคะเป็นเหรียญอายุยืนนะท่านมาดูรูปภาพกันก่อนนะคะสังเกตนะคะเห็นรอยจานยันอักขระท่านเต็มเลยนะคะเหรียญหลวงปู่ศรีค่ะเป็นเหรียญองค์เปลือยด้วยนะคะเก็บได้เก็บกันค่ะรายการนี้ท่านใดศรัทธานะคะวันนี้ปล่อยแบ่งปันให้เลยนะคะได้รับเหรียญพร้อมใบประกาศชุดนี้เลยนะคะที่800 บาทเท่านั้นค่ะ800 บาทพร้อมส่งนะท่านปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ขออนุญาตนำออกมาให้กับคุณท่านได้ชมกันชัดๆค่ะ ขออนุญาตเปิดนะคะท่านเป็นเหรียญอายุยืนของหลวงปู่ศรีนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ท่านดูนะคะตัวหนังสืออักขระท่านชัดค่ะเหรียญสวยเหรียญงามทุกมุมเลยนะคะ เหรียญคมของท่านหน้าเหรียญท่านเต็มนะคะลายเส้นคมสละสลวยค่ะท่านดูนะคะ รอบเหรียญนะคะจะมีรอยจานยันอักขระท่านเต็มเลยนะคะ นี่ค่ะเป็นจานมือนะคะท่าน เหรียญสวยเหรียญงามแบบนี้ไม่ควรปล่อยให้หลุดนะคะด้านหลังค่ะ หลวงปู่ศรีนะคะวัดเขาถ้ำบุญนาคค่ะเป็นเหรียญปี2517นะคะ ด้านหลังรอยจานยันอักขระท่านชัดนะคะหลวงปู่ศรีนานๆถึงจะมีมาแบ่งปันนะคะท่าน วันนี้ได้แบ่งปันมาเพียงแค่1เหรียญเท่านั้นนะคะสวยสมกับได้รับรางวัลแน่นอนค่ะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะท่านจองให้ทันนะคะท่านใดได้ไปในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีมากๆท่านรายการนี้ปล่อยเลยนะคะ800 บาทเท่านั้นค่ะ800 บาทพร้อมส่งนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่12นะคะท่าน หมายเลข12วันนี้นะคะ เป็นเหรียญ25พุทธศตวรรษน้องท่านวัดสุทัศน์ เทพวรารามนะคะประเภทเป็นเหรียญยอดนิยมค่ะได้รับรางวัลที่1นะคะในงานเทศกาลการประกวดพระบูชาพระเครื่องต่างๆนะคะท่านจะได้รับเหรียญนะคะพร้อมใบประกาศค่ะ รายการนี้ปล่อยให้เลยนะคะที่800 บาทเท่านั้นค่ะ800 บาทพร้อมส่งนะคะจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ขออนุญาตเปิดเหรียญให้กับคุณท่านได้ชมกันชัดๆเลยนะคะวันนี้นะคะมาพิจารณาไปพร้อมๆกันค่ะท่าน นี่ค่ะไม่พลาดไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะพระฉลอง25พุทธศตวรรษท่านดูนะคะมีรอยจานยันอักขระท่านชัดนะคะ ใบหน้าท่านเต็มน้องท่านลายเส้นคมนะคะ เหรียญคมเหรียญงามค่ะเหรียญนี้นะคะ เก็บได้เก็บเลยนะคะท่าน นี่ค่ะด้านหลังนะคะรอยจานนะคะ ยันอักขระนะคะ พระฉลอง25พุทธศตวรรษนะคะท่านใดสนใจรายการนี้นะคะ รีบโทรเข้ามาสอบถามกันได้ของท่านไม่ควรปล่อยให้หลุดมือให้ท่านอื่นนะคะ มีเพียงแค่1รายการเท่านั้นค่ะท่านใดสนใจรายการนี้ปล่อยให้เลยนะคะพร้อมใบประกาศเลยนะคะกรอบบานใหญ่เลยนะคุณท่าน เลี่ยมใส่กรอบมาให้กับคุณท่านเลยนะคะ800 บาทเท่านั้นค่ะ800 บาทนะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่13ค่ะ หมายเลข13วันนี้นะคะท่านเป็นหลวงพ่อสดนะคะ หรือพระผงของขวัญนะคะของหลวงพ่อสดปากน้ำค่ะเป็นพระเนื้อผงนะคะ พระผงของขวัญองค์นี้นะท่านอยู่ในเลี่ยมเก่านะคะท่านดูนะคะมีสายสิญจน์มีผ้ายันนะคะ ผูกติดอยู่ตรงหูห่วงนะคะท่าน นี่ค่ะเลี่ยมเก่าเดิมพระบ้านพระเก่าเก็บสะสมบนหิ้งเลยนะคะวันนี้ทาท่านใดไวตาท่านใดถึงนะคะได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะ พระผงของขวัญรายการนี้ท่านใดศรัทธานะคะขอปล่อยแบ่งปันที่400 บาทเท่านั้นค่ะ400 บาทนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่14ค่ะ หมายเลข14วันนี้นะคะเป็นเหรียญข้าวหลามตัดของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงค่ะท่านองค์ลงรักปิดทองนะคะเห็นคราบทองนะคะ ติดอยู่ตรงผิวชัดเจนเลยนะท่าน อยู่ในเลี่ยมเก่าด้วยนะคะมีสายสิญจน์ผูกค่ะท่านหูห่วงตรงนี้นะคะคราบสนิมขึ้นเลยนะคะท่าน นี่ค่ะ ของดีแบบนี้ไม่ควรพลาดนะคะ ด้านหลังอักขระท่านเต็มนะคะมีผ้ายันสายสิญจน์ผูกอยู่ค่ะเหรียญข้าวหลามตัดรายการนี้ขอปล่อยแบ่งปันเลยนะคะที่400บาทค่ะ400บาทพร้อมส่งนะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่15ค่ะ หมายเลข15วันนี้นะคะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันค่ะองค์ลงรักปิดทองนะคะหลังแบบนะคะท่าน ปิดตาหลวงพ่อแก้วท่านใดศรัทธานะคะอยู่ในเลี่ยมเก่าแบบนี้เลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะมีสายสิญจน์มีผ้ายันผูกอยู่นะคะ ปิดตาพ่อแก้ววัดเครือวันหลังแบบรายการนี้ขอปล่อยเลยนะคะที่400บาทเท่านั้นค่ะ400บาทพร้อมส่งนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่16ค่ะ หมายเลข16รายการนี้นะคะเป็นพระเนื้อชินนะคะ เนื้อชินตะกั่วนะคะท่านองค์นี้ หนูไม่แน่ใจว่าเป็นพระอะไรนะคะแต่อยู่น่าจะอยู่จังหวัดชัยนาทค่ะ นี่ค่ะเจ้าของเดิมเขาแจ้งหนูมาอยู่นะคะว่าแต่ว่าหนูลืมต้องขออภัยคุณท่านด้วยนะคะเป็นเหรียญเก่าเดิมเป็นพระกุค่ะ น่าจะอยู่จังหวัดชัยนาทนะคะองค์นี้นะคะ เนื้อชินตะกั่วนะคะท่านใดศรัทธารายการนี้นะคะขอปล่อยแบ่งปันที่400บาทเท่านั้นค่ะ400บาทนะคะมาพร้อมเลี่ยมเก่าน้องท่านมีสายสิญจน์มีผ้ายันนะคะถัดมาค่ะมาที่รายการที่17ค่ะ หมายเลข17วันนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อจงค่ะ เหรียญเก่าเหรียญงามเลยนะคะ อยู่ในเลี่ยมของท่านหลวงพ่อจงนะคะขอปล่อยแบ่งปันที่400บาทค่ะ400บาทพร้อมส่งนะคะรายการนี้นะคะนี่ค่ะด้านหลังนะคะ เหรียญหลวงพ่อจงค่ะท่านเหรียญงามนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่18ค่ะ หมายเลข18วันนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกค่ะมหาเมตตาบารมีนะคะสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางค่ะเหรียญปี36นะคะถ้าท่านใดที่ยังไม่มีรุ่นนี้เก็บนะคะวันนี้ขอความกรุณามาพิจารณาไปพร้อมๆกันได้ค่ะควรมีเก็บอย่างน้อยนะคะรุ่นละเหรียญนะคะของหลวงพ่อเกษมค่ะ หลายท่านเก็บกันแล้วไม่ปล่อยแล้วนะคะรายการนี้นะคะท่านจะได้รับพร้อมกล่องเดิมเลยนะคะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะเป็นองค์เนื้อทองแดงรมดำนะคะท่านรายการนี้นะคะ หลวงพ่อเกษมเขมโกเนื้อทองแดงรมดำนะคะ รุ่นนี้นะคะท่านดูนะคะดวงตานะคะลายเส้นตรงหน้าผากเรียงชิดติดกันเลยนะคะ นี่ค่ะมาพร้อมหูห่วงเดิมค่ะท่านใดศรัทธารายการนี้นะคะแบ่งปันให้พร้อมกล่องวันนี้ค่ะราคาพิเศษเลยนะคะท่านใดมีเส้นมีสายไปต่อได้มีมุมไปต่อได้หนูยินดีมากๆค่ะท่านวันนี้หนูพอใจแบ่งปันให้กับลูกค้าช่องปัญญานะคะที่400 บาทเท่านั้นค่ะ400 บาทเท่านั้นนะคะ นี่ค่ะด้านหลังนะคะท่าน5 รอบพรรษานะคะมหาเมตตาบารมีสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางปี36ค่ะ เก็บได้เก็บกันนะคะไม่ควรพลาดนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่19ค่ะ หมายเลข19รายการนี้นะคะเป็นเหรียญพระครูรุ่งนะคะวัดท่ากระบือค่ะ พระครูรุ่งวัดท่ากระบือนะคะรายการนี้นะคะเป็นเนื้อทองแดงรมดำค่ะท่านอยู่ในเลี่ยมกรอบเลยนะคะ เลี่ยมกรอบหนาๆเลยนะคะเลี่ยมกันน้ำค่ะท่านใดศรัทธารายการนี้นะคะขอปล่อยแบ่งปันที่400 บาทเท่านั้นค่ะ400 บาทนะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่20ค่ะ หมายเลข20วันนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาการามค่ะเนื้อทองแดงรมดำนะคะ เหรียญพ่อกันนะคะท่าน เหรียญเก่าเหรียญงามเลยนะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบค่ะเลี่ยมกันน้ำให้กับท่านเลยนะคะ รายการนี้ท่านใดศรัทธานะคะขอปล่อยแบ่งปันที่400 บาทเท่านั้นค่ะ400 บาทพร้อมส่งนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่21ค่ะ หมายเลข21รายการนี้นะคะเป็นเม็ดแตงของหลวงพ่อทวดค่ะท่าน เป็นเม็ดแตงนะคะเม็ดแตงองค์เล็กนะคะ อยู่ในเลี่ยมกรอบเลยนะคะท่านใดศรัทธานะคะปล่อยเลยที่400 บาทค่ะ400 บาทเท่านั้นนะคะเม็ดแตงของหลวงพ่อทวดนะคะด้านหลังเป็นพระครูวิสัยโสพลหรือหลวงปู่ทิมค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่22ค่ะ หมายเลข22รายการนี้นะคะเป็นเหรียญพัดยศของหลวงปู่โตนะคะพัดยศเล็กนะคะท่านเนื้อเปียกทองทั้งองค์ค่ะ นี่ค่ะงดงามมากๆเลยนะคะเหรียญรายการนี้นะคะท่านได้รับเหรียญไม่พอนะคะองค์นี้พร้อมเลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเลยนะคะ แค่เลี่ยมก็หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะท่าน นี่ค่ะพระสังวรพิมลนะคะ วัดประดู่ฉิมพีด้านหลังเป็นหลังยันตรีค่ะท่านใดศรัทธารายการนี้ขอปล่อยแบ่งปันเลยนะคะที่500 บาทเท่านั้นค่ะ500 บาทพร้อมส่งนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่23ค่ะ หมายเลข23รายการนี้นะคะเป็นพระสมเด็จของท่านปกโพนะคะของหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีค่ะ ด้านหลังนะคะ หลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีอักขระตัวหนังสือท่านชัดนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ขอปล่อยแบ่งปันเลยนะคะที่ 400 บาทเท่านั้นค่ะ 400 บาทพร้อมส่งนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 24 ค่ะ หมายเลข 24 รายการนี้นะท่าน รายการนี้นะคะเป็นรุ่นดี 7 รอบค่ะ ของหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ สุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางปี 38 ค่ะท่าน วันนี้ได้แบ่งปันมาเพียงแค่ 1 เหรียญเท่านั้นนะคะ มีจำนวนจำกัดนะคะ จองให้ทันนะคะท่าน ท่านจะได้รับพร้อมกล่องเดิมเลยนะคะ ท่านมั่นใจได้เลยนะคะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะ เหรียญรุ่นนี้นะคะ รุ่นดี 7 รอบนะคะ เนื้อทองแดงรมดำนะคะ ควรมีเก็บไว้นะคะท่าน หากันยากนะคะ นี่ค่ะ ดวงตานะคะ จมูกนะคะ หลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ รายการนี้นะคะ ท่านใดศรัทธานะคะ หมายเลข 24 เหรียญนี้ขอปล่อยแบ่งปันที่ 400 บาทเท่านั้นเลยนะคะ 400 บาทพร้อมส่งค่ะ ปี 38 นะคะ สุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางค่ะ 400 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 25 ค่ะ รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ ขอปิดท้ายด้วยเหรียญรุ่นบารมี 81 นะคะ หลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะสำนักสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางค่ะ เป็นเหรียญปี 35 นะคะ เนื้อทองแดงรมดำค่ะท่าน ขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยนะคะ รุ่นบารมีนะคะ เนื้อทองแดงรมดำตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะ ท่านดูนะคะ ดวงตานะคะ จมูกนะคะ เหรียญงามเหรียญสวยเลยนะคะ รายการนี้ไม่ควรพลาดค่ะ ปล่อยแบ่งปันให้เลยนะคะ รายการสุดท้ายวันนี้ที่ 400 บาทเท่านั้นค่ะ 400 บาทเท่านั้นเลยนะคะ รายการนี้นะคะ บารมี 81 ค่ะ เก็บได้เก็บกันนะคะ ไม่ควรพลาดนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ท่านใดสนใจศรัทธาอยากเช่าบูชารายการไหน ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลข แล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0891927153 0891927153 หนูจะมี 2 เบอร์นะคะ เดี๋ยวหนูจะขึ้นไว้ให้ด้านบนค่ะ ท่านใดมีแอปเขียวนะคะ สามารถแอดเข้ามาตาม ID Line ได้เลยนะคะ หนูจะส่งคลิปให้กับคุณท่านชมในทุกวันนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดใน EP ต่อๆไปค่ะ หนูลงคลิปช่วงเช้านะคะ ท่านใดว่างนะคะ เข้ามารับชมได้ตลอดเวลาเลยนะคะ จะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้าน รับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะ หากวันนี้ท่านใดปิดทันจองทันได้รายการไหนหนูยินดีมากๆเลยนะคะ ฝากกดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยนะคะ สนใจองค์ไหนโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยค่ะ รายการไหนยังอยู่หนูพร้อมปิดการขายให้ทันทีเลยนะคะ ไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่พลาดนะคะ เหรียญสวยเหรียญงามไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ